สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เดินทางเข้ากรุงเทพนะคะวันนี้นะคะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะคะดูตะวันขึ้นนะคะสวยๆงามๆนะคะ ไปดูนะคะตะวันกำลังจะขึ้นนะคะ เดินทางเข้ากรุงเทพนะคะเพื่อนๆ เดินทางด้วยกันนะคะ เดินทางไปเช็คร่างกายนะคะตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลจุฬานะคะเพื่อนๆนะคะ ตะวันสวยงามนะคะ <laughs> ดูบรรยากาศกันดูบรรยากาศนะคะ อยู่บรรยากาศข้างทางนะคะสวยงามนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะให้ดูบรรยากาศสวยงามข้างๆทางนะคะพี่พลอยเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ นี่สวยงามนะตะวัน ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เท่าไหร่ <laughs> ตอนเช้าๆอย่างนี้วันนี้บรรยากาศดี <laughs> ฝนไม่ตกแต่บ่ายๆน่าจะตกนะคะทุกวันนะคะ <laughs> รู้สึกว่าสั่นหน่อยนะเพราะว่าพี่พลอยก็ใช้ถือเอาเนาะ บรรยากาศสวยงามนะคะ พี่พลอยไปตรวจสุขภาพไปเช็คร่างกายนะคะ พี่พลอยนะคะ ก็จะต้องเช็คร่างกายอยู่บ่อยๆนะคะ พี่พลอยนะคะ หมอก็นัดเช็คร่างกายนะคะ สุขภาพก็เนาะไอ้มีคนมีอายุแล้วก็ต้องสุขภาพร่างกายก็เรื่องเป็นเรื่องของธรรมดานะคะ <laughs> ต้องดูแลนะคะ พี่พลอยก็ไม่ใช่เป็นคนที่ว่าแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องไปดูแลนะคะ เพราะว่าพี่พลอยถ้าเกิดถ้าไปตรวจสภาพร่างกายตรวจอะไรเงี้ยพี่พลอยก็จะไปนู่นแหละโรงพยาบาลจุฬา ว่าพี่พลอย จะไปโรงพยาบาลจุฬาตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็มาชมบรรยากาศข้างทางนะคะ ตอนนี้พี่พลอยก็ ออกจากบ้านมา6 โมงนะคะ กะว่าไปถึงโน่นก็ประมาณ7 โมง8 โมง 8 โมงกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ8 โมงกว่าๆอะไรประมาณเนี้ย คิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะเพื่อนๆคิดถึงอยู่นะคะไม่ลืมนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่พลอยก็ไปหาเพื่อนยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ผ่านกฎแล้วเนาะทำอะไรก็ต้องระวังระวังนะคะ ระวังนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยไปได้อยู่แต่แบบว่าก็ต้องระวังนะคะ คิดถึงเพื่อนๆนะคะอยากจะว่าโอ้ยพี่พลอยผ่านกฎแล้ว ผ่านกฎแล้วทำไมหายเงียบเลยอะไรเงี้ยเวลาพี่พลอยเข้าไปในช่วงที่ว่าเพื่อนๆไลฟ์สดนะเพื่อนๆเขาก็ทักทายมาเขาก็ดีใจกันนะเวลาพี่พลอยเข้าไป พี่พลอยก็ดีใจพี่พลอยก็คิดถึงเพื่อนๆเนาะ ก็ยังคิดถึงเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนเช้านะตอนเช้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะพี่พลอยไม่ลืมนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวพี่พลอยเข้าไปหานะคะแต่ก็จะช้าหน่อยเนาะค่อยๆไปนะคะ สวยงามเนาะ รถเยอะอยู่นะพูดถึงรถเยอะอยู่นะ ตะวันก็สวยงามเนาะ ตะวันก็สวยงามนะคะ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า